ชาวเน็ตแบ่งฝั่งแชร์ยับหลังแน็กประกาศแยกทางกามินหลายคนเนี่ยบอกว่ารู้เหตุผลค่ะ ทำเอาแฟนๆเนี่ยใจหายกันไปตามๆกันเลยนะคะเมื่อแน็กชาลีค่ะออกมาประกาศชัดเจนเลยว่าตอนนี้เนี่ยแยกกันแล้วกับกามินค่ะทั้งที่ก่อนหน้านี้นะคะก็มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้เราได้เห็นกันเรื่อยๆซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันเกิดจากว่าล่าสุดค่ะหลังจากที่กามินนะคะได้เดินทางกลับประเทศเกาหลีใต้แล้วในช่วงกลางดึกของวันที่หนึ่งกันยาที่ผ่านมานี้ค่ะหนุ่มแน็กชาลีเนี่ยก็ได้ออกมาไลฟ์สดผ่าน TikTok นะคะเล่าให้แฟนๆฟังว่าไม่ได้คุยกันมาสองอาทิตย์แล้วกับอีกไม่กี่วันเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ตามนั่นแหละก็คือแยกย้ายกันจริงๆแล้วคราวนี้ก็ให้เขาได้ตามหลายๆสิ่งที่เขาเนี่ยต้องการกันไปที่ผ่านมาตลอดเจ็ดเดือนมีหลายเรื่องที่ทำให้หนุ่มแน็กเนี่ย ต้องออกมารับผิดชอบแทนหลายเรื่องเลยรับความกดดันแทนทำตัวเหมือนว่าไม่มีอะไรแม้ว่าจะไม่ได้ผิดแต่ก็ต้องออกมารับผิดชอบแทนไม่ได้ดั่งใจหนุ่มแน็กก็บอกว่าเขาก็ต้องอดทนไว้ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีผลต่อครอบครัวการงานแล้วก็หลายอย่างแน็กบอกว่าถ้าเกิดรอบนี้ไม่ออกมาพูดเหมือนรอบที่แล้วเนี่ยหลายคนก็จะมองว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ชายที่โกหกซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีความสุขนักหรอกแต่ก็พยายามทำให้ทุกคนเนี่ยไม่เครียดไปด้วยตัวแน็กเองเนี่ยบอกว่าผมก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดแล้วกันพยายามกับทุกอย่างค่ะด้านชาวเน็ตที่ได้ติดตามข่าวนี้นะคะก็แบ่งออกกันเป็นสองฝั่งเลยฝั่งหนึ่งค่ะก็สงสารหนุ่มแน็กนะคะบอกว่าเหมือนพากามินเนี่ยมาส่งถึงฝั่งและตัวเองเนี่ยก็ว่ายน้ำกลับค่ะซึ่งที่แน็กบอกว่าตัวเองได้รับความเสียหายอย่างมากเนี่ยหลายคนเนี่ยก็มุ่งไปที่เรื่องงานนะคะว่าทั้งคู่เนี่ยมีการรับงานคู่ไว้ล่วงหน้าแล้วแต่ฝ่ายหญิงเนี่ยกลับเลือกที่จะเทงานฝั่งไทยผู้ชมแล้วก็กลับไปเกาหลีแทนแต่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่านี่เนี่ยไม่ใช่การกระทำของแน็กรอบแรกนะที่กามินกลับบ้านแล้วแน็กเนี่ยก็ออกมางอแงครั้งก่อนเนี่ยก็เป็นแบบนี้เหมือนกันแล้วตอนนั้นเนี่ยก็ทำทัวร์เนี่ยลงฝ่ายหญิงฉ่ำเลยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยฝ่ายหญิงกลับมาที่ไทยก็ดีกันค่ะเดี๋ยวเราเนี่ยลองมาดูคอมเมนต์กันหน่อยคุณผู้ชมว่าสองฝั่งนี้เนี่ยเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างฝั่งแรกค่ะเขาบอกว่ากามินกับเกาหลีแน็กต้องเป็นแบบนี้ตลอดเลยรอติดตาม อี พี ต่อไปค่ะกลับบ้านทีก็อกหักทีคนต่อมาบอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยไม่เคยออกมาพูดอะไรให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียหายเลยนะและก็ยังไม่มีอาการอะไรเลยที่แสดงออกมาว่าทั้งคู่เนี่ยเลิกกันเราเนี่ยก็งงใจจริงๆเลยถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยก็ควรจะคิดได้แล้วนะว่าทำไมคนที่หล่อรวยและก็มีชื่อเสียงขนาดนี้มีความสามารถรอบด้านเก่งไปหมดทุกอย่างแต่กลับไม่มีผู้หญิงคนไหนเนี่ยอยู่ได้ด้วยเลยปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนก่อนเอาดีๆกามินกลับบ้านทุกรอบงองแงทุกรอบเลยถ้ารอบนี้จบจริงๆเนี่ยเราก็จะเลิกติดตามจริงๆเพราะว่ารำคาญค่ะอีกฝั่งนึงค่ะก็ทัวร์ลงฝ่ายหญิงฉ่ำนะคะมองว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมาหาผลประโยชน์ตั้งแต่แรกแล้วคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าน่าจะมากอบโกยจนอิ่มจากที่ไทยแล้วแหละก็เลยกะที่จะไปกอบโกยต่อที่เกาหลีมันแปลกมากๆเลยถ้าคนคุยกันจริงๆหรือว่าคบดูใจกันจริงๆถ้ากลับเกาหลีเนี่ยมันก็ต้องมีทักมาหาบ้างไม่ใช่ว่าหายไปเลยสองอาทิตย์แบบนี้ค่ะและจากคอมเมนต์นี้ค่ะก็มีคนเนี่ยมากล่าวเสริมคุณผู้ชมบอกว่าเห็นว่ารวมเงินที่ได้นะใน พี เค แล้วก็รับงานไว้เนี่ยก็กว่า ยี่สิบห้า ล้านแล้วค่ะคนต่อมาเขาบอกว่าไม่ใช่ เอฟ ซี ของทั้งคู่นะแต่เท่าที่ดูมาผู้หญิงนะตั้งใจที่จะมาหาผลประโยชน์ตั้งแต่แรกเพื่อที่จะมาตก เอฟ ซี คนไทยเพราะว่าคนไทยเนี่ยรักแล้วก็หลงง่ายค่ะคนต่อมาเขาบอกว่าผมเนี่ยไม่เคยอินกับคู่นี้เลยชาลีช่วยให้ผู้หญิงมีงานมีเงินมาดังอยู่ที่ไทยแต่กลับไปเกาหลีเนี่ยคนก็ไม่รู้จักอยู่ดีสงสารชาลีทุ่มเทให้ใครเนี่ยก็โดนเทตลอดค่ะ คนต่อมาค่ะเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเข้ามาในชีวิตชาลีถ้าไม่ใช่เพื่อนจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็หวังเรื่องงาน หรือว่าอาจจะหวังเรื่องคอนเทนต์ร่วมกันแค่นั้นแหละ ยากที่จะเข้าถึงนางได้ ถ้าเกิดคบกันเป็นเพื่อนเนี่ยก็คบได้ยาว แต่ถ้าเกิดคบเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวคิดว่าก็แค่แป๊บเดียวแล้วก็ไปค่ะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราอยากจะบอกนะว่าชาลีเนี่ยนายควรจะเป็นผู้ใหญ่ได้แล้ว ผู้หญิงคนไหนที่เขาด้อยค่านายนายก็อย่าไปโหยหาอะไรจากเขาเลย นายมีปัจจัยทั้งเงินทั้งบ้านแล้วก็รถที่ดีกว่าเขาเป็นสิบเท่า สักวันคงจะมีผู้หญิงสักคนแหละบนโลกที่รับในตัวที่นายเป็นได้ บางทีนะนายก็อาจจะต้องกลับมาทบทวนนิสัยตัวเองด้วยค่ะ และคอมเมนต์ส่งท้ายเขาบอกว่าปกติเนี่ยไม่ใช่แฟนคลับแน็กกับกามินเลย เห็นคลิปผ่านๆบางคลิปเนี่ยก็รู้สึกว่าน่ารักดี แต่ในแง่ของการทำงานถ้ากามินรับงานไว้แล้วแล้วมาเทแบบนี้เนี่ยมันดูไม่เป็นมืออาชีพ เลือกที่จะไปทำงานที่เกาหลีมากกว่า เพราะว่าผลประโยชน์เนี่ยมากกว่าที่ไทยค่ะ